คาถานกคุ้ม หรือ วัฏฏกปริตร ตั้งนะโม 3 จบ แล้ว สวดภาวนา ว่า อัตถิ โลเก สีละถุโณ สัจจัง โสเจยยะนุททะยา เตนะ สัจเจนะ กาหามิ สัจจะกิริยามะนุตตะรัง อาวัชชิตวา ธัมมะพะลัง สะริตวา ปุพพะเก ชิเน สัจจะพะละมะวัสสายะ สัจจะกิริยามะกาสะหัง สันติ ปักขา อะปัตตะนา สันติ ปาทา อะวัญจะนา มาตา ปิตา จะ นิกขันตา ชาตะเวทะ ปะฏิกกะมะ สะหะ สัจเจ กะเต มัยหัง มะหาปัชชะลิโต สิขี วัชเชสิ โสฬะสะกะรีสานิ อุทะกัง ปัตวา ยะถา สิขี สัจเจนะ เม สะโม นัตถิ เอสา เม สัจจะปาระมีติ คาถานี้ ช่วยป้องกันไฟ ป้องกันอัคคีภัย ในบ้านเรือน ร้านค้า เรียกทรัพย์ การทำมาหากินคล่อง เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน พระคาถานี้ ดีนักแล ขอเจริญพร